สองคนนี้ตุยอย่างอนาถเพราะโดนเอาแครอทยัดปากโดยกระต่ายอีสเตอร์ แนะนำหนังแครอทกับกู๊ฟรีวิว วันนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับข้อความฉุกเฉินในโทรศัพท์ว่ามีขอตกหลบหนีอยู่ในพื้นที่ของคุณ มันสวมหน้ากากกระต่าย อย่าออกนอกบ้านเด็ดขาด แต่ไม่ทันแล้วมันอยู่นอกหน้าต่างบ้านเธอ พอเธอมองออกไปนอกหน้าต่างก็ไม่พบอะไร เธอเลยปิดให้สนิท จากนั้นแฟนเธอก็โผล่มาแกล้งให้ตกใจ เธอเลยใช้ให้แฟนเนี่ยไปซื้อลูกกวาดมาให้ แต่เมื่อแฟนเธอออกไปจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงกรี๊ดของแฟนเธอดังมาก เธอเดินไปดูแล้วก็บอกว่าไม่เล่นนะ จากนั้นเธอก็เห็นไข่อีสเตอร์เรียงกันเป็นแถวไปที่ประตู เธอก็คิดว่าแฟนเธอเนี่ยแกล้งเล่นอีกแล้ว พอเธอเดินไปเรื่อยๆ ขอตกในหน้ากากกระต่ายก็มาโผล่ข้างหลังเธอ แต่พอหันไปมันก็หายไปแล้ว และเมื่อเธอเดินเข้าไปในห้องน้ำก็พบกับศพของแฟนเธอที่ตุยอย่างอนาถที่โดนเอาแครอทยัดปาก เธอร้องห่มร้องไห้และตกใจมาก และมันก็เข้ามาข้างหลังเธอ แล้วก็หยิบแครอทแท่งเล็กมาเสียบเธอจนตุย เป็นการตุยที่อนาถมาก โดนเอาแครอทยัดปาก ไม่เล่นทั้งครอบครัวตัวฉันอูอีอีอาถ้าใครไม่อยากโดนคำสาปก็พิมพ์มาว่าไม่รับคำสาปแล้วส่งต่อคลิปนี้ไปให้อีก10 คน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ